อะไร
ไม่รู้ เฮ้ย
คืออะไร
ไม่รู้โอ้ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันเป็นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรไม่รู้ เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
ท็อป
ไปเถอะเชื่อเชื่อผมเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ไม่ใช่มันหล่นมาหรอ
เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไร
เฮ้ยหล่นใส่ต้อมเลยอะ เฮ้ย ห้องนี้มันมีอะไรวะ เฮ้ยมันหล่นมา
ไม่ใช่หล่น อะไรหล่น
ฝ้า เฮ้ย แล้วห้อง อุ้ย เมื่อกี้นะเฉย
ไม่มันหล่นมาได้ไง
นั่นน่ะดิ มีหล่นต่อหน้าเลยอ่ะ
ไม่ได้กลับเถอะ
ตอนนี้ต้อมหน้าเสียนะครับเพราะว่า ฝ้าหล่นใส่ต้อมนะ
ถ้ามาสามสี่คนจะพอว่า
ต่อมาสองมาสองคน
นี่มากันสองคนคืออะไร
เฮ้ยลองเปิดลองเปิดตุ๊กแกดิ
คือผมได้อะไรเนี่ยให้ผมเปิดให้ผมเปิดอะไรเมื่อกี้ก็โดนอะไรก็ไม่รู้ เออ เบสแต่เมื่อกี้มันหล่น
ใช่ครับเจอแล้วครับ ฝ้าหล่นใส่ครับใช่ครับ
เนี่ย
วันนี้ครับเราเป็นการไลฟ์วันพุธครั้งแรกนะครับก็คือต่อไปเราจะมีพุธกับวันอาทิตย์
อันนั้นเรื่องของพี่ไม่เกี่ยวกับผม วันนี้พี่หลอกผมมา
เฮ้ยแม่งเออแม่งสุดว่ะ เราจะไม่ท้าทายอะไรเขาเลยเราท้าทายหน่อยไหม
ไปละ
อ่ะไปไปไป ไปห้องอื่น
พี่เดินเข้าไปเดี๋ยวผมถือกล้องให้
เฮ้ยแต่ตู้มันปิดอย่างนี้หมดเลยเหรอ
ผมปิดให้เองอะเมื่อกี้เนี่ยผมตกเผื่อมีคนอยู่ไง
อ๋อปิดให้เองเหรอ ผมไปเอาอ่ะเฮ้ย ไม่ใช่รอยมือบนฝ้า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เมื่อกี้มันตกลงมาจริงนะไม่ได้โม้เลยนะ
ใช่ดิ บอกเจอกันแล้วใช่ใช่ใช่ โอ้โหตกลงแบบเฉียดหัว เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนพี่บอกก่อนสิ
อ่ะห้อง ห้องห้องนี้ก่อนห้องนี้ก่อน
โอ้โห
โหแต่ละห้องแต่ละห้องมันก็น่ากลัวเลย โอ้ยห้องนี้น่ากลัวว่ะ
โอ้เดินไม่ได้
ไปสิเขาต้องการเห็นมุมใกล้ๆกว้างๆ
อะไร พูดอะไรพูดดังๆดิ
เขาต้องการเห็นมุมกว้างๆ โอ้ตู้เยอะมากเลย เฮ้ยเฮ้ย มันมีห้องซ่อนอยู่อีกป่ะ
ไหน
พี่นนท์บอกตั้งกล้องอยู่ไอ้ตอมนอนอยู่คนเดียว
ว้า
ไปดูห้องนี้หน่อยดิ
โอ้โหเบสผมไม่กล้าเข้าอ่ะ ห้องมันเยอะอ่ะ
หนึ่ง สอง อุ้ย เฮ้ยมันดึงกลับวะ เฮ้ย อ่ะเนี่ยเออมันมีอีกห้องนึงอ่ะ
ห้องน้ำแหละแต่ห้องน้ำใหญ่ กลัวอะไรมันหล่นลงมาเลย
เจ็บปะ
ไม่ไม่เจ็บิ
ไปส
พี่ก็เดินมาสิ
ห้องอะไรอ่ะห้องน้ำอ๋อห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำ
อ่ะเดี๋ยวเอากล้องเข้าไป
อันนี้คือห้องน้ำ แต่ผมเห็นรูปนะ
รูป
นี่รูป
ไหน
เนี่ย ใช่เมียพี่ป่ะ เนี่ย
โอ้อีไตอีไตไอ เอฟ โฟร์ ไอ เอฟ โฟร์ เอฟ โฟร์